สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้นะคะเรามีซีรีส์ใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ เรื่องธารธารารักนิรันดร์นำแสดงโดยเหรินเจียหลุนคู่กับหลี่หลานตี๋ และยังมีสุยเจิ้งซีร่วมด้วยนะคะ เขาเป็นพระรองนะ แต่ว่าเขาเหมือนพระเอกมากเลย ไม่รู้จะเลือกใครเลยสองคนนี้ เรื่องนี้นะคะก็มีอยู่ว่า พระเอกเนี่ยเป็นผู้บัญชาการกรมกวงหมิง ซึ่งก็คือหน่วยองครักษ์หน่วยหนึ่งนี่แหละ มีนามว่าเว่ยเจา แต่แท้จริงแล้วนะคะ เขาก็คือเจ้าเมืองน้อย แห่งเมืองเย่ลั่ว ครอบครัวของพระเอกนะคะ ถูกฆ่าตายหมดเลย ก็เพราะถูกใส่ร้ายในคดีอ๋องฉี ทุกคนเนี่ยตายหมดเว้นแต่เขากับพี่สาวเนี่ยรอด เพราะว่าแม่เขาเนี่ยพาสองคนนี้ไปแอบไว้ทำให้เขารอดมาได้ หลายปีผ่านไปเนี่ยเขาก็ตัดสินใจว่าจะไปแคว้นต้าเหลียง เพื่อไปสืบเรื่องราวครั้งนั้นให้ชัดเจน และเขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นเว่ยเจ้านะ ก็ได้ทำงานเป็นผู้บัญชาการกรมกวงหมิงนี่แหละ หลังจากนั้นเขาก็ได้ตามหาผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวจากคดีอ๋องฉี เพื่อที่อยากจะถามหาความจริงจากปากของเขา แต่คนนี้เนี่ยเขาก็หาตัวจับยากมากเลยนะ เพราะว่าหลังจากเกิดคดีอ๋องฉีและครอบครัวของพระเอกตายเนี่ย ก็มีแต่คนนี้คนเดียวเลยนะ ที่รอดและเขาก็หนีไปอยู่แคว้นอื่น ในการจับเขานั้นก็ไม่ง่ายเลยเพราะเขาเป็นถึงพ่อตาของเจ้าเมืองแคว้นเว่ย ส่วนนางเอกของเรานะคะ เป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ อยู่กับอาจารย์ นางก็เป็นคนที่ชอบกินมากๆเลย เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นโลกภายนอก ไม่มีวรยุทธ์แต่นางเป็นคนฉลาดเอาตัวรอดได้ วันหนึ่งนะนางก็อยากจะดูพิธีเจรจาสงบศึกของสองแคว้น ระหว่างต้าเหลียงกับแคว้นเว่ย นางก็เลยลงจากเขาเพื่อมาแอบดู และพระเอกก็ได้แอบดูอยู่ที่นั่นเหมือนกัน เขาเนี่ยต้องการจะจับตัวเถิงรุ่ยเฉิง เสนาของแคว้นเว่ยที่มาเจรจาสงบศึกด้วย เพราะคนนี้นี่แหละคือตัวการคนสำคัญของคดีอ๋องฉี แต่พอมาเจอกับนางเอกนะ นางเอกก็ทำแผนพังหมดเลย และเขาก็ได้ทำร้ายนางเอกจนบาดเจ็บสาหัสอีกด้วยนะ แต่ดีที่ว่าพระรองเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทัน จนอาการของนางเนี่ยเริ่มจะหายดี แต่นางเอกเนี่ยก็อยากจะหนีออกจากที่จวนของเจี้ยนติ่งโห เพราะว่านางเนี่ยไม่อยากจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายภายในวัง นางก็เลยคิดแผนหนีออกมาได้ แต่พอหนีออกมาเท่านั้นแหละ พระเอกของฉันก็ตามมาฆ่านางอีก พระรองที่วางแผนเรื่องนี้ไว้นะ ก็มาช่วยนางไว้อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นพระเอกกับพระรองก็สู้กัน และตอนนี้ฉันก็คิดว่าพระรองเนี่ยเป็นพระเอกไปแล้วเพราะเขาแสนดีมาก เขาเก่งและเขาก็ไม่โหดร้ายเลยนะ แต่พอตอนหลังนะเดี๋ยว3คนนี้เนี่ยเขาจะกลายเป็นรักสามเศร้าเรา3คนนะ แล้วใครจะสมหวังใครจะผิดหวังก็ต้องไปติดตามดูนะคะทาง VTV มีทั้งหมด 40 ตอน ตอนละประมาณ 45 นาทีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับกดไลค์กันไว้นะคะ